สวัสดีครับผม หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับผมเจอกับต้อมคนทำมาหากินเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ ออกตามล่าหา จิกุงหรือจิ้งหรีดนะครับ หรือจิโปมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปกับทีมงานนะครับผมทางนู้นก็เป็น พานพี่นะครับ
พี่ทีครับ
ก็ไอ้นะครับ ตากล้องเป็นพานโอนะครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยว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 
สวัสดีครับผม อืม
อ่า ก็จะเอาเรือกันไปสองลำนะครับตอนนี้คือตรงไฟนั่นนะครับผม ไอ้น้ำท่วมจะถึงจะถึงถนนลาดยางแล้วนะครับผมตรงนี้ที่ผมเคยเอาเรือเอารถผ่านไปเพื่อจะไปแม่น้ำน่านอยู่ข้างในนู้นครับผม ตอนนี้คือน้ำขึ้นเยอะมากนะครับ
จะกี่หันได้อยู่นี่
เราเข้าไปหาปลากันเอ้ยไม่ใช่ครับ หาจิ้งกุ่งหรือจิ้งหรีดกันนะครับผม ก็นี่นี่เป็นถนนนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือข้างหน้านี้ครับ เป็นถนน ดินแดงนะครับ แล้วคือน้ำมัน มันท่วมแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราลุยกันครับผม ตอนนี้ผมมาถึงบ้านร้างนะครับ ที่น้ำท่วมนะครับผมบริเวณนี้นะครับ โอ้โห อึ่งก็ร้องนะครับ จิกุ่งก็ ยังไม่เจอนะครับผมเราตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ลุยๆครับผม เรามาเจอแล้วครับหนึ่งตัว นี่นะครับเขาอยู่แบบนี้นะครับโอ้ไฟถักหัก นี่นะครับอยู่แบบนี้ครับเอาละครับจับนะครับผมไอ้ยะตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ ไปครับผมลุยๆครับผม โอ้นี่หลายตัวเลยครับอุ้ยโดดมา นี่ครับ นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะครับ หลายตัวละ แต่มันจะลำบากนิดนึงนะครับ หมดเต็มเสื้อละ อ่ะ เออลำ
พอทำบนนั่นเลยครับ
อืมเห็นอยู่
อาพางเลย
<laughs> ครับมีตัวใหญ่ๆนะครับ
ยังครับ
กลัวมันจะขึ้นยังไง
ตีนสิ้นบอมตีนเจียวหายกันจี้กันตั้งแข้งเลย ฮือแล้วฮือแหมจี้อยู่เลย
<laughs> กลัวเนี่ยโอ้ว้าว
ตัวน้อยนี่นะแต่ข้าบี
กบกับห้อง
สองนิ้วก็ก็ไม่เห็นเมื่อกี้
นั่นน่ะ
โอ้เลย
แล้วนี่ไต่ ไต่ โอ้โหนี่โอ้โหบอโอ้ไหลแล้ว ยังไหลอยู่เนี่ยโอ้โห เดี๋ยวหมด จอดนี่กัน นี่สามตัว
นี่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 พวกอะไร
นะครับ
นี่ไง
ตัวกัวมัน
นี่ขนาดลูกมันนะพี่น้าแมวเนาะ ลูกมันไงอย่างนี้เนาะ ไอ้เหี้ย ล่าสุดทั้งตะขาบทั้งงูดินนะครับผม
<laughs> นั่นนั่นนั่นกอดหอยค้อน
อยู่ไม่สุขแล้วนะครับ
ได้มายี่สิบสามสิบตัวแล้ว มันบอดไตขึ้นห้องง่ายมันหมื่นโอ้
นี่นะ
อืมเออนั่นน่ะ เยอะเยอะนี่ครับ โอ้โหเยอะจริงๆ นี่ นี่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 จุ๊บนี่ ครับ มันอยู่ตามใบไม้นะครับ แต่เสียทีที่หวังว่ากล้องคงเห็นนะครับผม นั่นน่ะเป็นตัวรับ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  รับรับแม่น
มาเจ้
อันนี้ คนละตัว
นี่มาเจ้นะ
เอออันนี้ไม่ใช่แต่อันนั้นน่ะนี่ไง
เสียงตายที่
นี่ไง
เสียงตายจริงๆนี่นะ
มันอยู่นอกเรือจะไปกลัวมัน
ยังเลย
<laughs> ขาดอกกลัว นะครับท่านผู้ชม
ตะขาบนะครับแม่ให้ผมกลัวได้ยังไงครับผม โอ้โห
ไตออก
เกินไปครับ
อุ้ยไตออกเต็มเรือ ว่าต้องใส่กระสอบละโอ้ยเดี๋ยวกันใจเย็นๆ ประคองไปก่อนเดี๋ยวพี่ใส่กระสอบก่อน อันนี้เกียด อุ้ยนี่นี่สองตัวสามตัวจุ๊บจุ๊บจุ๊บอุ้ย ลำลำไปบุละ นี่สามตัว อู้ เยอะ เยอะอะท่านผู้ชมครับเยอะ
นิ้ว
เออ
พอไปก่อนถ้าแดงฟื้นเรื่องกับแม่งมันครับอ่ะ นี่ดำน้ำมันดำน้ำนะพี่มันดีเนียนเลยเนียนเลยตัวนี้เลย นี่เลย
เออ มันตายน้ำ อุ้ยรถรถรถน้ำหนี อุ้ยรถน้ำ
มันบริตายด้วยนี่
นี่ อุ้ยเยอะ
เนียนน่ะไอ้นั่นน่ะน่ะ
มันไม่ได้ตาย
เนียนน่ะ
มันหนีพอแล้ว ตามมันไปก่อนเดี๋ยวเอาใส่กระสอบ
เออหลายตัวนะอะไร
เออหลายตัวน่ะ นี่หนึ่ง ยังนี่ไปเลยอุ้ยดำน้ำโอ้นี่
ไม่
เอ้ยกัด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  โอ้ย อู้ยังหลายอ่ะโอ้
มีคาถาคาถากันนะครับนะ
โอ้มีแต่ตัวอ้วน
ผมปล่อยไอ้ปีเอามันมาคล้องคอพออีกนะ
บ่ได้คือมันก็
เปลี่ยนนะ อ่ะ นี่นี่นี่
กุ้งอะ สองสามตัวกันเถอะยังหลายตัว นี่ นี่ ยังเยอะ มีทั้งจิ้งหรีดดำ จิ้งหรีดแดง ไป ไป มันมีทุกจุดตะขาบ ปุ๊บตัวหนึ่ง
เนี่ยคือแรงละแรงตะขาบละนี่นะโคกเนี่ย
อืม
นี่มาละหนึ่งตัว นี่ แม่งตะขาบน้ำหนักมันไหลไปอีกเลยอีกดิ
หลายโอ้โดนไปเนี่ย
โอ้โห ลูกลูกลูกเลยโอ้โหลูก อือหือ แม่งแดงไปเรื่องว่ะ นี่เข้าใจเลย พี่ พี่เอาจะปืนปืนลมไม่แล้ว
เดี๋ยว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 มันดูนี่ได้หลาย
เอาใครไปไปสิ ทำทีมมันนะกันที่ทำทีมมันนะ
เออไปกลัวมัน
โอ้ พอเลยอ่ะ ลงแต่ครับ โอ้โห มันเกินไปหนะไอเกินหนะ มันเกินหนะไอ โอ้โห โอ้โห
เยอะจริงๆ
แม่งถูกตารางวะนี่ต้องมีแต่คาวเลยเหมือนกันนี่
ตารางเมตร
แม่งโว้แม่งปงอยู่บนอยู่บน มันเลี้ยวตัวตะขาบเดี๋ยวพี่
นี่
อะไรพี่เงาเนี่ย
เห็นละละ เยอะมากๆโอ้ใจเย็น
ผมบุ๊ไปเลย ยืนละมานั่ง
นี่ครับ
เนี่ยบอกเนี่ย
<coughs> เออตัวยืนเนาะ นั่นนะลำลำมันลำมัน
อ่ะตัวนั้นทำไมได้เยอะขึ้นเลยที่ก็ไม่ขึ้นก็ไม่วันนี้พี่เออโทษ
ไอ้ยัง
ครับ
เอออยู่หันนะตัวใหญ่ <laughs> โอ้ได้รุ่นนะครับ <laughs> เหมือนรุ่นจิกุงเลย มีสองตัวเบาๆเบรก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 ครับ ชุบ ชุบ ชุบสามตัว
อันนี้ผมผมกลัวอยู่เนี่ยผมอันนี้
รู้ความอยากได้ เออ
ไม่แต่
เยอะมากๆ
นี่คือไม่ได้เสียแซงนะ
ไม่ได้เสียแซง
ชอบเนี่ย
หัว อย่างเดียวมึงเหรอ พิธีก็ไอ้ไปทางไหนเหรอ หายแซ่บ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งโอ้หลายตัว บุดไหลว่ายน้ำหนี อีกตัวหนึ่ง อยู่นี่อีกตัวหนึ่งขึ้นเรือมาเองเลย
เนี่ยปีมันน่ากลัวก็ละพี่ โอ้โหมันเทอะเนี่ยเทอะแล้ว ตัวนั้น เอ้าพี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
อึ่งก็ร้องนะครับท่านผู้ชมครับ อึ่งก็ร้อง จิกุงก็หลายนะครับ เราจับจิกุงดีกว่า มันจะเกาะตามไม้นะครับ ตะเควตะเคว นี่ครับ นี่ครับ อุ้ย เปิดลงน้ำ นี่ครับ ใส่ใหญ่ มันลำบากนะครับ พายมาคนเดียว ที่เราจะให้พันโอพายก็ มันไม่คล่องตัวนะครับผม ก็เลยพายคนเดียวนะครับ คนเดียวจะคล่องตัวกว่านะครับท่านผู้ชมครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวดูของพันทีก่อน หลังจากที่ขึ้นจากเรือมา มันจะเข้าบ้าน นะครับแบบนี้แหละ
เขาโอเนี่ย
โอ้มัวมัวปวดตะขาบเย้ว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 
ตัวละพี่ หวย สี่ห้าร้อย
ฉันนี่เกินไปนะ
สี่ร้อยห้าร้อยถึงอยู่
อ๋อเท่ไหม
เยอะเยอะเยอะ นี่ของเรา โอ้ เมื่อกี้ได้หลายกว่าเยอะ นี่ได้ไปหลาย นี่ได้อยู่ประมาณ สามร้อยตัวนะครับ ที่ซีนี่สองร้อยสองร้อยกว่าตัวสามร้อยตัวนะครับ อ่ะ นี่ครับตัวใหญ่ๆนะครับที่กุ้ง อ่ะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม ครับสวัสดีครับ มันบอกว่ามันมีในใจ